กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้น้องเอ๋นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายเอ้ยอำเภอ Wang Chan นะคะ จังหวัด Rayong นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากเจ้าของบ้านและช่างนะคะ พารีวิวด้วยนะคะ ขอถามความประทับใจกับบ้านหลังนี้ก่อนเลยค่ะ
ก็ประทับใจ เนี่ยครับบ้านหลังนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร การก่อสร้างของตอเจริญทรัพย์รับสร้างบ้านครับ
ค่ะ
ก็ประทับใจกับช่างครับ ดูแลดี
อ๋อพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเคครับ
อ๋อพี่เค
เคคุณเคครับผม
นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะอ่า
ครับผมอ่า
เดี๋ยวเราให้อ่าช่างพาเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ค่ะช่างต่ายคะหลังนี้มีหน้ากว้างเท่าไหร่แล้วยาวลึกลงไปเท่าไหร่คะ
โอ้หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างตัวนี้อยู่ถึงประมาณสิบห้าถึงสิบแปดเมตรครับ สิบห้าถึงสิบแปดเมตรนะครับอันนี้
อืม ตัวบ้านกี่ตารางเมตรคะ
ตัวบ้านนะครับรวมพื้นที่โรงรถด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้ครับยังไม่รวมตัวรอบนอกนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรไปแล้วครับ
หลังนี้ประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
ครับตัวนี้สามห้องนอนครับมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องพระ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องครัวนะครับแล้วก็มีระเบียงด้านนอก
อืม
อีก
อ๋อ
ทางด้านหน้าและก็ด้านข้างครับผม
โอ้มีถึงสองระเบียงกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะ
ครับผม
อ่ะเรามาอยู่ที่ด้านหน้าเนาะโรงจอดรถเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับความกว้างอันนี้อยู่ที่หกเมตรนะครับหน้ากว้างนะครับหกเมตรนะครับเนี่ยหกเมตรที่จอดรถสบายๆเลยครับหกเมตร
โหรถแวนก็เข้าได้จอดถึงได้ถึงสองคันเลยไหมคะน่ะ
อันนี้ ใช่ครับสองคันนะครับสองคันสบายๆครับคันนี้
โหวันนี้เราเห็นว่าบ้านเนี่ยมีความสูงถึงเท่าไหร่คะทำไมสูงจังเลยคะหลังนี้
ตัวนี้นะครับตัวนี้คือคือหลักๆที่ผมทำบ้านนะครับผมจะเน้นความโปร่งของบ้านไว้ก่อน
ค่ะ
หลักๆครับ พื้นที่เราเห็นเนี่ยคือตรงนี้ครับที่ผมเทอะครับเป็นมันเป็นบ้านยกพื้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับบ้านยกพื้นตรงนี้ยกพื้นอยู่ประมาณเมตรเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบ เมตรสิบถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับเฉพาะพื้นบ้านนะครับแล้วจากระดับพื้นบ้านไปหาถึง
ค่ะ
ถึงหลังคาหรือเสข้างข้างข้างบนอ่ะผมเทประมาณสามเมตรกว่าครับ ครับ
หลังคาเป็นอะไรคะ
หลังคา ตัวด้านบนนะครับ step ด้านบนนะครับเป็น metal sheet metal sheet พี ยู นะครับ พี ยู โฟมนะครับ
อืม
อ่าครับผมแล้วก็ มีด้านหน้ากับด้านตรงตรงตรงด้านข้างนะครับจะเป็นพื้น เขาเรียกว่าพื้นพื้น slab
พื้นสแลกออกมาด้วยนะคะโหถือว่าโอเครายละเอียดงานดีมากแล้วก็โทนสีมันสีแบบ
ครับผม ครับผม
คลาสสิกนะคะสีนี้ก็เห็นกันเกือบทุกบ้านใช่ไหมคะสีคลาสสิก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัดขอบด้วยสีส้ม
ใช่ครับแต่ตัวนี้พื้นผิวตัวหน้าบ้านนะครับผมคือปรับพื้นผิวด้วยการ
เนาะ
skim ผิวนะครับ
อ๋อ skim
skim ผิวด้านนอกทั้งหมดนะครับทั้งหลังนะครับแล้วก็ทาด้วยสี ที โอ เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
หลังเนี้ย เจาะเข็มไหมคะ
เจาะครับ
หลังนี้เจาะเข็มด้วย
ใช่ครับหลังนี้เจาะเข็ม
ราคาเท่าไหร่คะหลังนี้
หลังนี้ไม่เกินล้านเจ็ดครับ
ไม่เกินล้านเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะไม่เกินล้านเจ็ดเดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ด้านบนเนี่ยมีบันไดเนี่ยอันนี้กี่ขั้นคะห้าขั้นเนาะ
ใช่ครับห้าขั้นครับ
ความสูงเท่าไหร่คะจากพื้นถึงบันไดเนี่ยค่ะ
ความ ถึงพื้นถึงบันไดอยู่ประมาณเมตรสิบครับประมาณเมตรถึงเมตรสิบครับประมาณนี้ครับโดยประมาณ
เมตรถึงเมตรสิบโหพี่ทำเสาได้แบบโชว์ได้สวยมากเลยนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะคะเสาแบบนี้
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเสาอะไรคะเสาโชว์เหรอคะ
ใช่ครับเสาโชว์เลยครับแต่ก็เป็นเสาจริงๆที่รับพื้นพื้นด้านบนครับ
พื้นด้านบน
ใช่ครับตัวนี้ครับ
โครงสร้างทำจากอิฐอะไรคะ
อันนี้อิฐมวลเบาครับกับผสมกับด้วยอิฐแดงอิฐแดงจะอยู่ตรงช่วงห้องน้ำครับ
อืม
ช่วงห้องน้ำที่ต้องการแบบว่าเก็บความชื้น
ค่ะ
ครับผม
โอเคด้านหน้าเนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่คะ
ความกว้างนะครับ ประมาณสองเมตรครับผมโดยประมาณครับสองเมตร
สองเมตรเนาะแล้วก็มีที่นั่งที่นั่งเนี่ยตัวนี้ใช้ไม้อะไรคะบางท่านเขาไม่รู้อะค่ะ
ครับ อันนี้ อ๋อนี้มันเป็นไม้เป็นไม้เทียมครับเป็นไม้เทียมเป็นเป็นเป็นเหมือนซีเมนต์ไฟเบอร์ครับ
ก็กันน้ำได้ไม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะอ๋อ
ขนาด ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นเป็นวัสดุเหมือนปูนนะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปถามหน้าต่างนิดนึงคะหน้าต่างมีความกว้างและยาวเท่าไหร่คะ
ครับผม โอ้ตัวนี้ตัวนี้อยู่น่าจะอยู่ถึงสองเมตรสี่สิบครับความกว้างครับแต่ความสูงอยู่ประมาณเมตรห้าสิบครับ
อืม อืมอันนี้เป็นสั่งตัดไหมคะพี่
สั่งตัดหมดครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หลังนี้อ๋อหลังหลังนี้สั่งตัดทั้งหลังเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วมีประกันหมดครับที่บ้านจะมีประกันหนึ่งปีครับ accessory รอบนอกทั้งหมดเลยหนึ่งปีแต่โครงสร้างก็ต่างหากว่ากี่ปี
อ๋อถือว่าดีมากนะ
ครับผม ครับ
ช่างมารีวิวเองไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่อง
ครับ
รับประกันแล้วก็เนื้องานเห็นกันจะๆเลยท่านผู้ชมนะกระเบื้องพื้นนี่ก็ไซส์หกสิบคูณหกสิบเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับได้ครับ
อ่ะเรามาดูด้านประตูทางเข้าดีกว่าค่ะอันนี้เป็นไซส์พิเศษไหมคะเนี่ยขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับขนาดตัวนี้นะครับความสูงความกว้างอยู่ที่สองเมตร น่าจะประมาณสอง สองเมตรแปดสิบนะครับ
สองเมตรแปดสิบ
อ่าประมาณนี้ครับโดยประมาณครับสองเมตรแปดสิบถึงสามเมตรครับ
ถือกว้างมากเลยจริงๆนะอ๋อรายละเอียดด้านนอกก็ดีมากค่ะ
ครับครับ
เจ้าของบ้านมีเพิ่มอะไรไหมคะ
ครับ อ่ะ
เจ้าของบ้านมีเพิ่มอะไรไหมคะเรื่องรายละเอียดเรื่องแบบ เพิ่มค่ะหมายถึงไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูเห็นไฟเยอะมากๆเลยนะ
อ๋อ ก็ มันก็มีตามแบบอยู่แล้วอย่างหนึ่งแล้วก็มีเป็นส่วนที่เพิ่มมาอาจจะแบบเป็นเพิ่มเรื่องกระเบื้องเหมือนเหมือนกระเบื้องภายในเนี่ยครับที่เขาชอบ
อืม
ตัวนี้มากกว่าครับครับผมตัวนี้จะเป็นแปดสิบคูณแปดสิบครับ
โอ้โห กระเบื้องนะคะหนูถ่ายมาสองร้อยกว่าหลังท่านผู้ชมเพิ่งจะเห็นหลังแรกนะคะเป็นไซส์ใหญ่มากๆเลยนะเป็นไซส์แปดสิบคูณแปดสิบอันนี้ราคาแพงไหมคะพี่
แพงอยู่ครับ
เนาะโอ้แล้วเป็นลายหินอ่อนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ประมาณสองเมตรเก้าสิบครับถึงแล้วแต่ถ้า drop ต่ำมาอยู่ต่ำสุดก็คือสองเมตรแปดสิบขึ้นขั้นต่ำครับ
อ๋อ
แต่นี้อยู่ประมาณสองเมตรเก้าสิบแล้ว
รายละเอียดงานเนียนมากๆเลยสีข้างนอกก็เนียนข้างในก็เนียนด้วยนะคะเนี่ยอ๋อปลั๊กไฟก็เยอะ
ครับ ครับครับผม ใช่ครับ
ปลั๊กไฟในห้องโถงหนึ่งสองสามถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวอ่ะ เรามาดูพาพี่พาไปดูห้องนอนที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ
อ๋อครับได้ครับอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ครับที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ
ห้องนอนใหญ่ ค่ะเดี๋ยวหนูถามก่อนนะคะว่าวงกบเป็นวงกบอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นวงกบสำเร็จครับมันจะใช้เป็น พี วี วี ซี ครับเป็นวงกบคือว่าติดตั้งทีหลังนะครับตัวนี้ครับติดตั้งทีหลัง ความแข็งแรงตรงนี้จะมากกว่าไม้อยู่แล้วครับเพราะปลวกไม่กิน
อืม
ครับ ใช้ภายในภายนอกได้ครับใช่อันนี้จะประกอบทีหลังนะต้องต้องทำก่อนแล้วค่อยประกอบทีหลัง
ดีเลยใช่ไหม อืม อ๋อแล้วสีอะคะสำเร็จมาเลยไหมคะเนี่ย
อ่าครับผม อ๋อไม่ครับตัวนี้คือลูกค้าเลือกสีได้ครับแต่แต่เราต้องใช้เป็นสีน้ำมันในการทา
อ๋อมันถึงจะยึดเกาะได้แน่นกว่า
ครับ ใช่ครับ
ประตูล่ะคะ
ประตูเป็นเป็นเป็นไม้เมลามีนครับ
ไม้ละเมนเมลามีนนะคะพวกกันน้ำกันเชื้อรานะคะไม่ลามไฟอะไรประมาณนี้
ครับผมเมลามีนครับ ใช่ครับใช่ครับ
เนาะอ่ะห้องนอนใหญ่เนี่ยขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนนี้ครับ ประมาณความกว้างอยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบครับแต่ สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับแต่นี้ไม่รวมตัวตัวห้องน้ำกับทางเดินเข้ามานะครับอืมครับ
ไม่รวมห้องน้ำอืม ก็ห้องนอนก็ห้องนอนใหญ่นะมีห้องน้ำในตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
หลังนี้แถมแอร์ด้วยไหมคะเนี่ย
ครับ อ๋อหลังนี้ไม่ได้แถมครับไม่ได้แถมแอร์ลูกค้าครับติดตั้งเพิ่มครับแต่ติดตั้งโดยทีมงานของช่างเราครับ
<laughs> อ๋อไม่ได้ อ๋อทีมงานของช่างเรานะคะเอาเรามาดูด้านในห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะห้องน้ำมีความกว้างคูณยาวเท่าไหร่คะ
อ่ามีบริการติดให้ครับ กว้างคูณยาวครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบเนาะโอ้โหปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยนะคะกระเบื้องแบบนี้ราคาแพงไหมคะ
ครับ ก็ <laughs> ก็ประมาณกลางๆครับไม่ถึงกับแพงมากแต่ก็มีบางตัวที่แซมมาแพงครับเพราะมันจะมี
อืม ก็เป็นโมเสกนี้ราคาก็จะสูงหน่อย
ใช่ครับมีแพงบ้าง
ใช่ไหมลูกเล่นของตัวนี้ตัวบัวเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นบัวอะไรคะอลูมิเนียมเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
ปกติเราจะเห็นเป็นโมเสกเป็นกระเบื้องเนาะอ่าประมาณ
ใช่ครับอันนี้ก็คือตกแต่งแล้วแต่ สไตล์อีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหน
ไปเลยค่ะไปห้องนอนที่สองเลยค่ะเดี๋ยวหนูตามไปค่ะหนูขออนุญาตก่อน
ได้ ห้องนอนที่สองนะครับ โอเคครับ ห้องนอนที่สองนะครับห้องนี้
ห้องนอนที่สองมีขนาดเท่าไหร่คะ
นี้เป็นอยู่ที่ ประมาณ สามจุดห้าคูณสี่ครับผมเท่ากับห้องนั้นครับ
อืม
แต่ห้องนั้นจะมีห้องน้ำในตัวอ่าครับหนึ่งห้อง
หนูว่าเนี่ยที่โครงสร้างสูงด้วยเนาะแล้วก็
ครับ
กระเบื้องก็ราคาแบบสูงด้วยเข้ากับบ้านเนี่ยถือว่าไม่แพงนะกับราคานี้เนาะได้กระเบื้องที่แบบเกรดดีแล้วก็ไม่เคยเจอที่ไหนเลยว่าไซส์แปดสิบแปดสิบก็มีด้วยเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อ่า เราไปดูห้องน้ำรับแขกกันดีกว่าค่ะ
อ่า ตรงไหนครับห้อง
อันนี้ปะคะ
นี่ครับห้องน้ำครับ อ่า
ห้องน้ำรับแขกนะคะมีขนาดเท่ากันไหมคะขนาดไซส์อะไรคะ
ใช่ครับขนาดเท่ากับห้องนั้นเลยครับ
อืม
อืมครับ
มีตัวกั้นให้ด้วยเนาะมีแบบ step เนาะระหว่างแบบโซนแห้งและโซนเปียกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้
อืมอันนี้แถมไหมคะเครื่องทำอุ่น
อันนี้ไม่ไม่ได้แถมครับเพราะ
อ๋อ
บางอย่างคือเราจะ accessory ไว้ให้ลูกค้าเลือกเองครับ
อืมแล้วก็เดินไฟเดินระบบไปให้
บางอย่างสั่ง นี่ไง ใช่ครับอันนั้นทำไว้ให้หมดครับทำหมดแล้วพร้อมติดตั้งให้ได้ครับ
อืม ดีเนาะบางหลังเราเห็นแบบว่า ช่างไม่ได้ทำไว้ให้เราเราต้องไปเจาะให้แบบบ้านเสียอีกนะคะแต่นี่คือพี่มีไอเดียในการบอกบอกเจ้าของบ้านเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอืม
โซนต่อไปเป็นห้องอันนี้เป็น
อันนี้เป็นห้องพักครับ
เป็นห้องพระโอ้
ห้องพักครับ
ห้องพระสวยมากๆนะห้องพระมีขนาดเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ประมาณเมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ
โอ้ถือว่าจัดสรรรายละเอียดได้ดีมาก
สองเมตรสองเมตรยี่สิบประมาณนี้ครับอืมเป็นห้องพักครับห้องนี้
เนี่ย
อยู่ตรงกลางบ้านครับ
หลายๆใช่ค่ะหลายๆหลังก็แบบอยากจะมีห้องพระแต่ไม่รู้จะจัดสรรยังไงดูแบบนี้นะคะเป็นไอเดียและเป็นแบบได้เลยเนาะ
ครับผม
สำหรับห้องพระไปเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องนอนที่สาม
ครับ ห้องนอนที่สามครับอันนี้ห้องนี้
เป็นห้องนี้หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับห้องนอนที่สามเป็นห้องนี้ครับ
โอ้โทนสีสวยมากเลยนะคะสีขาวนะคะดูสะอาดแล้วก็ทำให้ห้องโปร่งด้วยมีขนาดไซส์อะไรคะ
ครับ อันนี้สามสามจุดห้าคูณสามครับ
สามจุดห้าคูณสามนะคะทั้งสามห้องเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะเนาะกับรายละเอียดห้องจัดสรรได้ดีเนาะมีห้องนั่งเล่นด้วยเนาะมีห้องพระด้วย
ครับผม อ่าครับ ครับ ใช่ ครับผม
และห้องสุดท้ายที่พาพาท่านผู้ชมไปดูคือห้อง
ครัวครับครับผม
ครัวอ่าไปดูห้องครัวกันเลยจ้ะ
อ่าครับผม ใช่
โอ้ ห้องครัวนะคะถือว่าสวยมาก
ครับ ครับ
โห
จะมีรถจะมีรถพวกมันอ่าโอเคครับกระเบื้อง
กระเบื้อง ค่ะถือว่ากระเบื้องในห้องครัวก็ยังเป็นไซส์แปดสิบเนาะ
อ่าครับ ใช่ครับเพราะปูไหลมาจากห้องนั้นคือให้มันเป็นเป็นมิติเดียวกัน
ค่ะอืม
ครับพอเวลาเปิดประตูทิ้งไว้มันจะไม่ได้ดูสวยงาม
แล้วหนูเพิ่งเคยเจอนะว่าปูกระเบื้องนะคะเนี่ยสุดถึงฝ้าเลยอันนี้คือไอเดียของช่างหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับคือเราทำงานเราทำงานกับลูกค้าด้วยคือเราจะเหมือนแบบเราคุยกันว่าเราจะได้ประมาณไหนแล้วเรามาไอเดียร่วมกันคือเราทำความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
อืม
แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับเราด้วยครับว่าเราทำงานเขาเราให้เอาง่ายๆเราเหมือนโค้ชเขาครับเหมือนโค้ชให้ให้คำปรึกษากับเจ้าของบ้าน
อืม อื
ครับผม
มถือว่าดีนะบางบางบางแบบบางช่างเนี่ย เจ้าของบ้านขอคำปรึกษายังงงเลยนะคะแต่พี่มีแบบมีการเปลี่ยนแปลงให้ตลอดใช่ไหมคะเนาะช่วยกันแชร์ความคิด
ครับ ครับ อ่าครับใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะแล้วก็เบื้องไอตัวนี้เป็นอันนี้ก็ราคาอยู่ใน
ใช่ครับ
ใน อันนี้ในบี
อ่า
โอ คิว เลยไหมคะ
ใช่ครับแต่แต่พวกนี้เป็นพวกอ c เซสซอรี่ที่แบบคือลูกค้าเพิ่มแต่เราติดตั้งให้ทั้งหมดเหมือนกันครับ
อ๋อก็คือลูกค้าซื้อมาอยากได้อะไรก็ซื้อมาเราติดตั้งให้พร้อมเลย
คืออ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
คือพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วบานซิงค์อะคะอันนี้
ใช่ครับก็มีครับเหมือนกันครับก็มีนะครับปูกระเบื้องด้านในมีปกติครับ
เหมือนกัน อืมมีปูกระเบื้องด้านในด้วยนะคะ
อืม ครับผม
โอเครายละเอียดงานเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกสักอีกรอบไหมไป
อ่าครับอันนี้เป็นระเบียง
โหมีระเบียงด้วยเหรอคะ
ระเบียงข้างด้านข้างบ้าน ระเบียงด้านข้างบ้านครับ
ระเบียงด้านหน้าก็อย่างที่บอกเนาะหลังนี้ก็มีระเบียงทั้งสองฝั่งเนาะระเบียงด้านนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ อันนี้นะครับอันนี้อยู่ประมาณสี่เมตรครับ ว่าสี่ น่าจะประมาณสี่คูณสามจุดห้า
สี่คูณสามจุดห้าเนาะ
ครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับนั่งสบายๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ติดบัวด้วยเนาะติดบัวข้างนอกมีรายละเอียดของของบัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วราคาเนี้ยหนูเห็นปูกระเบื้องทั่วแบบโอ้โหหน้าบ้านโรงจอดรถคือเยอะมากๆอยู่ในแบบ
อ่า
บี โอ คิว เลยไหมคะหรือว่าเจ้าของบ้านซื้อมาเองคะ
ก็คือตรงนี้ครับตรงนี้อยู่ใน บี โอ คิว ด้วยครับทำหมดแล้วครับแล้วบางอย่างก็เหมือนฟุตบาทรอบบ้านก็มีแบบว่าการแถมลูกค้าเพราะ คือคือเรื่องเนี้ยมันจะยืดหยุ่นกันได้ครับ
อืม
แบบว่าที่ทำเสร็จแล้วปุ๊บตรงไหนเราแถมให้ได้เราก็แถมให้
โหถือว่าดีนะ
ครับ
กับราคานี้มีแถมด้วยเนาะ
ครับก็เทฟุตบาทรอบบ้านให้ครับเทแท้งน้ำให้ตรงนู้นด้วยนะครับนู่นนี่มาครับ
อืม อ๋อถือว่างานรายละเอียดเสริมพวกบัวพวกอะไรก็อยู่ในในแบบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งานดีมากๆขอขอบคุณมากๆนะคะพี่ต่ายเนาะที่ให้ข้อมูลนะไอเดียด้วยแล้วก็
ครับ
คนที่กำลังจะสร้างบ้านดูเป็นแบบไอเดียแล้วก็ดูได้แบบเอ่อข้อมูลของช่างด้วยที่ช่างให้เราแนะนำวันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆแล้วเดี๋ยวหนูใส่รายละเอียดของพี่ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ